แซ่บ ก็มีไงแต่สวดยำยำออกมาเนาะ ดีใจได้กินดอกกระเจียว สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันยามค่ำยามแลงกับพี่น้อง <laughs> ตะเว้นบ่ถ่าข่อยพี่น้องโอ้ยขอค่าแต่อันให้กับข้าวกับน้ำให้ลูกให้เจ้าของ วันนี้สาวเดือนได้อะไรจ้าได้ ตำเหลาเนื้อค่ะตำ แซ่บๆตำเหลาเนื้อพี่น้องเนื้อสะดุ้ง มีผักขี้เหล็กป้านกระเด็นกระดอน แซ่บบ่ โอ้ น่าจะแซ่บค่ะ กับข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะป้าดแดงใจไว้ถูกใจน้องล่ะ แดงคักแดงนี่ค่ะ พี่น้องเอ้ยคำข้ามืดคาตา สาวเดือนได้ดอกกระเจียวมาพี่น้องจ้าแซ่บๆน้องข่อยโอ้ตายแล้ว ผึ้งอย่ามาตอดฉันนะมีข้าวเหนียวด้วย พวกข่อยว่า ใส่ไฟว่างามเด้อแสง แสง แสง แสงบ่งามมาใส่เพิ่นว่ายามค่ำแบบนี้สุลัวสุลัวมามาพี่น้องโอ้ย แซ่บ ก็มีไงแต่สวดยำยำออกมาเนาะ ดีใจได้กินดอกกระเจียว ซุปหน่อไม้นะ พวกเฮ็ดบาร์บีคิว อาทิตย์นอน ซุปหน่อไม้พี่น้อง ผักแพรวผัก แล้วเนี่ย ต้นหอม ว้าว ข้าวเหนียวจ้ะ นั่งมาก่อน นั่งหางผึ้ง <laughs> ผึ้งเลยพี่น้อง ข้างสาวเดือนผึ้ง ต่อ 30 กีบแล้ว ผมนอนเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้อง ผมจะพากันไปซื้อกับข้าวค่ำ เลยมาค่ำ อยากอวดอยากอ้าง ก็เป็นนะพี่น้องเนาะ ชุบหน่อไม้ น้ำขาดบ่ขาด เลยใส่โกเลยนะพี่น้อง ฟ้าวนำแสง นำไฟ มืดบ่ ก็ได้ เว้นเถอะ ดีใจค่ะ ผักไทยเนาะ แนวค่อยมัก มักค่ะ แกงใส่เห็ดเนาะพี่น้อง กระเจียว ที่พ่อสมัยแต่เป็นเด็กน้อยมา ไปเก็บดอกกระเจียวในป่า เนาะ แซ่บจ้ะ มันว่าบ่แซ่บเลยพี่น้อง ตำเนื้อน่ะติดใจ คนแนะนำมาเลยติดใจตำ สุดละ เทสอ่อน มาจ้ะ คำใหญ่ ครับ แข้วข้างหนึ่งบ่ดีจ้ะ คำใหญ่บ่ค่อยถนัดเท่าไหร่ <laughs> ขนาดว่าคำบ่ใหญ่เลย นี่สลัดมาจากสวน ผัดคอส ไม่ไปสะกินเนาะ ส้มบ่โดนมา บ่ค่อยเปื่อย นำได้อยู่ น้อง รถมา เนาะ ไปแล้ว <laughs> รถมา 2 ทุ่มละ 2 ทุ่ม รถมาบ่ทันแสง เพราะเขาวันที่ค่ำเร็วบ่ ก็เสือก เสือก Now it dark dark quickly เหรอ
Yeah.
Pourquoi?
Not quickly, but
Pourquoi?
In June the day are long. Now they start to be short.
เวลามันสั้นลงมาที่พระอาทิตย์ไปนอนเร็ว <laughs> ไปตามเดือนเลยพี่น้อง เดือนสิงหา ปกติ 3 ทุ่มยังแจ้งเนาะ <laughs> 2 ทุ่มแล้ว แข้วบ่ดีแหมพี่น้อง ค่อยๆ หยำ แซ่บแล้วจ้ะ แซ่บจริงๆ คือยำเนื้อแหมพี่น้อง คือยำหยังก่อน หมูมะนาวแหม ตำคือบักหุ่งเหรอ เขาก็เอาเนื้อที่เขาลวกเดะใส่หม้อ ใส่ครกเลย ใส่บักนาว กระเทียม แซ่บ กับแกล้ม สะตอไม่ปอกแล้ว <laughs> มากินแบบนี้ หรือมีเมนูเด็ดๆ มีซุปหน่อไม้ค่ะ คนมากินหมากกระถิน <laughs> อากาศมันร้อนไหมพี่น้อง ผักดี อันนี้บ่ลวกไหมพี่น้อง ผักมันลวกไหม มันร้อน ดอกกระเจียวยังอยู่ดีๆ อยู่จ้ะ ของมาถึงวันนี้สั่งวันที่ 30 กวางตุ้งมะละส่วนกวางตุ้งอ่อน
Allô? Bonsoir.
น้องคอยไปเล่นน้ำพี่น้องคน เนาะ หยำหยาบอ่ะ เพราะว่า ฟันค่อยบดี มันก็เงียบแบบ <coughs> ต้องเนื้อติดมันจังหน่อยค่ะพี่น้องเนื้อค่อยเซาแต่เอาเนื้อแบบว่าคุณสามีย่างนะ ตอนบะเหนียวดอกลวกข้าวเดียวเลยพี่น้องเนี่ย แต่ว่ามันหยำหยาบอ่ะ หยำครั้งเดียว ค่อยหยำค่อยกินเนาะ <laughs> มีคำกวนทุกวันเนี่ย เขาแล้ว เอาแพ้วไปใส่ เขาผักแพ้วแซ่บ คำบางอย่าง คำนี้ไปเลยจ้ะคำละ ไปกินให้อิ่ม บ่ได้เพชรตัวให้ก่อนค่ะ เลิกงานมาก็ไม่กินอะไรจ้ะ เมื่อยเมื่อยเนาะ จ้ะ ไปสวน